สวัสดีครับทุกคนครับมาพอกันเหมือนเดิมนะครับเนาะวันนี้ก็รถก็จะมาในป่ามันเก่าครับแต่ว่าวันนี้จะพาส้มสวนอ่าสวนผสมนะครับเนาะอยู่ในบริเวณนี้นะครับเนาะนะครับ ก็เอามันขึ้นรถน้ำนะครับมันก็เหลืออีก รถหนึ่งไก่เบิดแล้วนะครับเนาะนี่นะครับ เปิดคลิปนะครับ นี่ครับ จะให้พาขอเบิ่งในสวนผสมนะครับทุกสิ่งอย่างในนี้นะครับผมจะพาให้ดมชมเลยนะครับ เอาอย่าว่าอะไรความครับ ไปลุยกันเลยนะครับไปเลยครับ ครับวันนี้พาสวนพาเบิงสวนผสมนะครับน้องนี่นะครับสวนผสมครับนี่กกกล้วยเอ้ยทุเรียนเอ้ยหยังเอ้ยนะครับนี่นะครับ นี่สมภาพสวยๆก่อนนะครับ มีทุกอย่างนะครับในนี้นะครับ มีทุกอย่างทุกอย่าง เข้าใกล้ก็ไม่ได้ครับย่านน้ำต่ำมือนะครับก็ให้อยู่ๆเบิ่งคำนี้นะครับเอาละคำนี้แหละครับ นี่นะครับมีทุกอย่างนะครับนี่มีหอดหมกทัวนะครับยังมีอยู่นะตำได้อยู่นะครับเนี่ยฮะ ยังพอได้ตำอยู่ครับกินเที่ยงก็ยังพอได้กินอยู่นะครับนี่ นี่ครับปลูกหอกกแขมนะครับปลูกกแขมไว้ถ้าทักไอ้ยูนะครับซุกก้านยูนะครับนี่นะครับต้นแขมนะครับ นี่ส่วนผสมนะครับมีผักซี่ผักหยังอยู่ที่นี่นะครับนี่นะครับนี่ผักซี่ผักหยังเอ้ยกับลาบนะครับก็มาเก็บอยู่นี่นะครับ ระวังนะครับน้ำทุเรียนก็อยู่บนทั้งหัวนะครับจะตำเอานะครับใครจะเบิ้งซ้ำนี่นะครับนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นสวนมันนะครับนี่จะแล้วแล้วครับนี่นะครับ อ่ามีสาวๆมีอีกเนี่ยนะครับคนหนึ่งนะครับ นี่ พักห้อนอยู่ครับพักห้อนอยู่ นี่นะครับ อันนี้ก็แก้วมังกรนะครับสถามันหมดอายุไขแล้วครับลูกมันบ่มีแล้วครับนี่นะครับจะได้เบิ้งช้ำนี่นะครับนี่ อันนี้ก็แตงนะครับ เนี่ย กำลังขึ้นงามๆอยู่ครับ อันนี้ต้นสตอนะครับนั่นนะครับลูกนะครับเห็นบ่นอนั่นครับเนาะนี่นะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับเนาะ นี่นะครับกินกุปีนะครับ ต้นสตอนะครับต้นสตอต้นสตออีสานนะครับ นี่นะครับนี่นะครับใบสตอนะครับ โล่งกว้างนะครับนี่โล่งกว้างนะครับ มีทุกอย่างนะครับในนี้นะครับต้นสตอเอ้ยอย่างเอ้ยนะครับรวมหมดนะครับนี่ ยามมันออกลูกออกเต้ามาก็ได้กินหมดนะครับ นี่นะครับ เออกระถินลิ้มสานะครับอันนี้ผักชีปลอมนะครับนี่ผักชีปลอมเมื่อกี้ผักชีธรรมดานะครับผักชีลาวนะครับนี่กับลาบนี่สุดยอดนะครับ ขอให้มันมีลาบเถอะนะ
ก้นมันคือเรียน
สรุปแล้วครับส่วนผสมนะครับทุกอย่างนะครับอยู่ในนี้หมดนะครับยามมันออกลูกออกเต้าได้กินหมดนะครับในนี่ครับนี่นะครับส่วนผสมนะครับ
อืม
นี่
ที่นะก็ต้องการอะไรก็บุกทั่วเนี่ยบางเนี่ย
นี่ มะพริกก็อยู่ในนี่นะครับยังหอมเปื้อหอมเป้ก็อยู่ในที่เดียวกันหมดนะ
หัวหอมอ่ะ
ทุกอย่างนะครับจุ่มกันอยู่นี่ครับ แย่งอาหารกินอยู่นี่แหละ <laughs> นี่นะครับอ่า ผู้ใดมีลูกสาวหน่อยก็มานะครับลูกสาวผู้เอ่อเจ้าของบ้านนะครับนี่นะครับก็มาด้วยนะครับนี่มานํกันอยู่นี่ครับนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็ผักกาดเอ้ยอย่างเอ้ยนะครับอยู่ในนี้หมดนะครับอันนี้คือมะกอกน้ำนะครับออกลูกออกเต้าแล้วครับนี่นะครับนี่ ต้นเตี้ยๆมีลูกแล้วครับนี่ นี่นะครับ โอ้ส่วนผสมนะครับ มีทุกอย่างครับนี่นี่นี่ ได้กินหมดแล้วครับ มะเขือก็มีนะครับ โอ้ ทนกินนะครับนี่ โอ้ยอันนี้กระดอแล้วครับนี่ออกแล้วครับนี่นะครับ มักสีดานะครับต้นเล็กๆก็ออกลูกออกเต้าแล้วครับดอมาครับนี่ฮะเริ่มจะได้กินแล้วครับนี่ สีดานะครับ นี่ เอาเอาสำนี้แหละครับเดี๋ยวไปเอามันขึ้นรถก่อนนะครับ นี่ถ่ายทำที่เทือนก็ส่วนผสมอยู่ในให้ในสวนนะครับไม่ต้องได้ซื้อได้หามากมายนะครับเก็บกินเองนะครับไร้สารนะครับ เหลือของเดียวเหลือของเดียวนะครับเหลือของเดียวนะครับ นี่ใส่ดากทีนะครับจะไปทางอยู่นู้นนะครับ นี่นะครับเข้ามาแล้วครับ เข้ามาเทียบตัวนี้นะครับจะเข้ามาเทียบตัวนี้นี่นะครับนี่ นี่ เอาไว้แค่นั้นละไว้แค่นั้นละ เอา